วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ วันนี้การเงินคล่องมือนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายคนอยากจะไปจำศีลนะคะ อยากไปทำสมาธิหรืออยากจะไปบวชชีพราหมณ์ บางคนอยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อมาพัฒนาตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบกรับภาระเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะคะ มีเรื่องกังวล คิดเรื่องบ้านนะคะ ระวังในเรื่องของการคิดและตัดสินใจนะคะ ถ้าขับรถไปไหนระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ อย่าขับรถเร็วนะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะ ช่วงนี้ระวังนิดนึงนะคะ คุณมีโอกาสได้เดินทางไปไหนแบบกระทันหันนะคะ แบบไม่ทันตั้งตัว สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีส้มนะคะ สีส้ม สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 210 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ